สวัสดีครับวันนี้ผม yut boomerang จะมาทดสอบการปา boomerang 2อันนะครับ อันนี้จะไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ส่วนอันนี้จะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีการปานะครับ ตั้งฉากกับพื้นนะครับ ปาแนวตั้งห้ามปาแนวสูงนะครับ หรือปาแนวนอนนะครับ ดูนะครับ มาแล้วครับ ครับ ครับ ผมจะไม่รับนะครับ อีกงานครับ อันนี้ไปจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาแล้วครับตกที่หน้าเลยนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับสองอัน คือตอนปาเนี่ยผมจะไม่รับเพราะว่าต้องการให้เห็นว่าเวลาที่มันตกกับพื้นเนี่ย มันจะไม่มีความเสียหายอันนี้คือด้านหลังนะครับ ปกติ ครับขอบคุณครับ